โอเคครับผมทุกคน สวัสดี patch ใหม่ freefire กันด้วยนะครับผม เออ นี่เนี่ยผมก็จะมาเล่น อ่า ปืนที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยนั่นก็คือ ซองยาวอัปเกรดนะครับผม เออ ตอนแรกผมก็งงว่า เอ๊ะ มันจะอัปเกรดอะไรอีกนะทุกคน เพราะว่าปกติมันก็โกงอยู่นะสำหรับผมนะ แต่ก็ที่ไปดูมาหรือที่เพื่อนผมบอกเนี่ยก็คือ มันจะควบคุมง่ายขึ้นนะแบบแล้วก็ยิงไกลขึ้นประมาณนี้นะ คือแบบกระสุนเกาะกลุ่มกันมากขึ้นแล้วก็ยิงไกลขึ้น ประมาณนี้ทุกคน โอเค เราไปดูกันเลยนะ ไปดูกันว่าจะเจอไหมนะ <laughs> เอ้ยผมเกือบลืมแล้ว เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะทุกคน ไงทุกคนเห็นปะคือแบบปกติอะผมก็จะเอาเขาเรียกว่าไงเครื่องตรวจจับกับตาล่ามาใช่ไหมตั้งแต่เข้าเกมมานี่คือทำไม่ได้แล้วนะทุกคนอัปเดตใหม่มาเนี่ยนะ คือเขาให้เลือกเอามาแค่หนึ่งอย่างนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตาล่าสังหารหรือเครื่องตรวจจับนะ ให้เอามาได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นทุกคนคือแบบโอ้โหนะเกมเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะนะคนจากอ่าจาก patch ที่แล้วนะ เรื่อง map อีกครับทุกคนกด map ปุ๊บ map มันจะโผล่ทางขวาเว้ยซึ่งปกติมันจะโผล่มาตรงกลางถูกป่ะเออก็อาจจะทำให้บางคนแบบไม่ชินนะผมก็คือหนึ่งในนั้นแหละทุกคนไม่ชินนะดูดิแล้วก็วงแรกปรากฏอย่างเร็วเลยนะ นี่ผมมาด่าหรือมาอะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคหาลูกซองนะทุกคน ไม่มีคนเหรอ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ลูกซองมาเรียบร้อยแล้วทุกคนอัปเกรดก่อนเลยนะ อันนี้คือเลเวลหนึ่งนะเว้ยโอเค มีคนจริงด้วยวะโอเค เราไปดักเขากันนะ สวย เรามาดูประสิทธิภาพไปพร้อมๆกันครับทุกคน โอเคมาแล้ว โอเค คือรอบนี้มันยังทดสอบอะไรมากไม่ได้หรอกครับทุกคน เพราะว่าเขาเรียกว่าไงผมยิงระยะแบบใกล้มากๆนะทุกคน ก็คือแบบแพทที่แล้วก็ยิงได้อะครับแบบเนี้ย เออ มัน มันไกลขึ้นหรือเปล่า หรือมันกระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะทุกคน โอเค อันนี้ก็คือผมได้ลูกซองเลเวลสามมาสองกระบอกนะทุกคน แล้วผมก็วิ่งหาคนไม่เจอนะเว้ย ให้ดูทุกคน map นะ นี่ผมบอกปกติมันจะขึ้นตรงกลางใช่ไหมแต่ดูดิรอบนี้มันขึ้นฝั่งซ้ายนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ซ้ายขวานะ เออก็อาจจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยงงนะ ซึ่งผมคือหนึ่งในนั้นอย่างที่บอกนะ <laughs> โอเค ตามหาคนต่อเลยนะทุกคน คือเขาหายไปไหนหมดนะทุกคน ผมก็แบบวิ่งไล่นะเว้ย เออ ไม่ได้แคมป์ไม่ได้อะไรนะ จะไม่ออกมาจริงๆหรอเพื่อน อุ้ยเจอแล้วทุกคน โอ้โห กว่าจะเจอแล้วเหลือแปดคนแล้วเนี่ย โอเคกำลังไปเพื่อนรอก่อนนะ โอเค มาแล้วเพื่อนมาแล้วใจเย็นโหจบแล้วทุกคน แต่เหลืออีกคนนึงนะ อ๋อคนตรงนู้นครับทุกคน โอเค มาดิ โอเค มา เฮ้ย ได้อยู่นะทุกคน แต่ก็เหมือนว่าจะมีรถด้านหน้าแล้วนะยังไงทุกคนเฮ้ยเขาขี่หนีรอก่อนเพื่อนรอก่อน โอ้โห ขี่ไปนู่นเลยวะโอเค เราพันยากันนะ แบบเจ็บมากเว้ยทุกคนเฮ้ยแล้วมีรถอีกคันเหรอ นั่นไงทุกคน มีมอเตอร์ไซค์กับรถสปอร์ตนะตอนนี้ โอ้โห แล้วเหมือนมอเตอร์ไซค์จะเห็นผมนะ มาดิ เฮ้ย ดูจากสายตานะ ผมคิดว่า มันน่าจะช่วยเรื่องของการเกาะกลุ่มมากขึ้นนะทุกคน เออ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ โอเค อันนี้เขาเรียกว่าประเมินจากสายตาเว้ย เออ โอเครถสปอร์ต เดี๋ยวรอครับทุกคนพัง มาดิ เฮ้ย เอาไม่บวกเหรอเพื่อน เฮ้ย ไกลขึ้นอยู่นะทุกคน โอเคเฮ้ย รถมอเตอร์ไซค์มาอีก โอเค เหมือนว่าจะไกลขึ้นจริงๆนะทุกคน แต่ไกลขึ้นแบบเล็กน้อยนะ ไม่ได้แบบเวอร์ขนาดนั้น เอ้ย เราเปลี่ยนปืนผิด เดี๋ยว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  เฮ้ย รถมา โอ้โห ทุกคน โชคดีนะที่เขาชนไม่โดน โอ้โห เกือบไปแล้วเนี่ย เกือบได้มีเทคสองนะ มาดิ ขึ้นมาสิเพื่อน รอยิงนะทุกคน โอ้โห ยิงโดนนัดเดียว โอ้โห สุดระยะแล้วนะทุกคน โอเคว่าผมเข้าวงก่อนดีกว่านะ โอ้โห ยาสิบสี่กล่อง ไอวอลสิบเก้าลูกนะทุกคน ไปไหนแล้วเพื่อน อยู่ซ้ายมือปะ นั่นไง อยู่นู่นเลยนะ โอเคเอ้ยมาแล้วทุกคน อุ้ยโดนหนึ่งนัดทุกคน มาดิ มาดิ เอ้ยไม่โดน โอ้โห แต่มันไกลจริงๆนะทุกคน เออ มันไกลเกินคำว่าลูกซองอะนะ เออ มาดิ อุ้ยระเบิดแล้วทุกคน มา ไปกันไปเลยเพื่อน อุ้ย ไกลอยู่นะทุกคน ดูจากระยะนี้เนี่ย โอ้โห ไม่โผล่เลยว่ะ มา โอเค เฮ้ย แต่เอาจริงๆก็ไกลขึ้นอยู่นะทุกคน แต่ก็อย่างที่บอกไกลขึ้นแบบเล็กน้อยนะ ไม่ได้ไกลจนแบบ อุ้ย เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะทุกคน แล้วก็เรื่องการเกาะกลุ่มนี่ผมว่าเห็นผลมากกว่านะเว้ย เออ ปกตินี่ถ้าผมมีขนาดนี้กระสุนกระจายแล้วนะ แต่นี่ก็คือแบบยังเกาะกลุ่มกันอยู่ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะทุกคนสำหรับ ซองยาวอัปเกรดนะ โอเค วอลยี่สิบหกลูกอะทุกคน โอ้โห ใช้ได้อย่างเกมหน้าผมพูดเลย แล้วเหลือคนอีกสามคนครับทุกคนรวมตัวผมด้วยนะ เหมือนผมเห็นอยู่ด้านหน้าทุกคน นั่นไงผมว่าละ โอเค ซองเลเวลสามผมเลยว่า มาดิเพื่อนไว้กันไปเลยนะ มาดิ เป็นยังไงทุกคน โอเค เอาชุบตัวเอง ชุบดิ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห ก็ถือว่าเอาเรื่องนะทุกคนสำหรับซองยาวเลเวลสามนะ เดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งพื้นที่น่าเล่นมากๆนะทุกคน และอย่างหนึ่งผมเห็นลูกซองใหม่ด้วยปะ เออ แต่วันนี้ผมเล่นมาผมไม่เจอเลยนะ <laughs> หรือเขาเอาออกไปแล้วหรือเปล่า หรือผมไม่แน่ใจอะไรยังไงนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนสำหรับซองยาวเลเวลสามนะทุกคน แล้วก็ patch ใหม่ freefire ชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้แค่นี้นะครับผม